สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพามาทำ quest คำขอ quest นี้นะคะ เผ่าไฮดร้า สาม ค่ะ รับภารกิจที่ map หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะคะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ค่ะ อักค่ะ กดคุยและรับภารกิจนะคะ เมื่อรับภารกิจแล้ว quest สั่งให้เราไปตียูท่านะคะ เราจำเป็นจะต้องสร้างบอสตัวที่สามตัวนี้นะคะ ยูท่า ต้องมีของสี่อย่างนี้นะคะ ถ้ามีแล้วให้เรากดสร้างแล้วไปอัญเชิญบอสตีค่ะ เดี๋ยววันนี้พอดีพี่ๆในกิลฟ้าเขาอัญเชิญบอสได้นะคะ ฟ้าจะไปตีกับพี่ๆนะคะ ให้เรากดที่ quest แล้วกด warp มาเลยนะคะ quest จะนำทางเราไปสู่ห้องที่เราจะต้องเรียกยูท่าออกมาตีค่ะ ห้องนี้นะคะ อันนี้คือจุดอัญเชิญบอสนะคะ ถ้าเรามีใบให้เรามากดเรียกตรงนี้ค่ะ แนะนำว่าให้มาเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าค่าสร้างบอสค่อนข้างแพงนะคะ ใช้เงินทองแดงหนึ่งล้าน แล้วก็ใช้ Dark Steel หนึ่งล้านนะคะ ถ้าเรามาตีกันหลายๆคนมันจะคุ้มกว่านะคะ อย่างวันนี้ที่กิลสามร้อยของเราก็รวบรวมคนในกิลมาตีพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง party rate นะคะ
ใช่ตัวใหม่
อืม
ใช่ไหมไม่เคยเห็น
พี่ๆเรียกบอสออกมาแล้วนะคะ skill บอสก็จะประมาณนี้นะคะ สำเร็จภารกิจนะคะ ให้เรากดรับรางวัลค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ